สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กะ เป็นเวลาจักโมงก็สวยเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็แต่งตัวเรียบร้อย อาบน้ำเรียบร้อย ให้ซุเพิ่นจัด ให้ซุเพิ่นถ่ายรูปพี่น้อง คือแต่งงานใหม่นี่แหละ
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กะ เวลาจักโมงก็สวยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็แต่งตัวเรียบร้อย อาบน้ำเรียบร้อย ให้ซุเพิ่นจัด ให้ซุเพิ่นถ่ายรูปพี่น้อง คือแต่งงานใหม่นี่แหละ
น้องมะนาวคนสวย บ่ได้ยินติเพลงเจ้า แขกบ้านเขาเจ้าบ่คือบ้านเฮาเนาะ มาเทื่อละหน่อยพี่น้อง เทิงลาวก็บ่ได้บอกคนหลายเนาะ แบบพวกใส่ซองก็แบบ พวกอันเจ้า พวกนาย พวกหมู่เขาเจ้า พวกครูอาจารย์เขาเจ้าทันละมาเนาะ มาเทื่อละสองสามคนพี่น้อง บ่คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาน่ะมาแบบหลาย แล้วก็อึกกระทึกบาดเดียว นักฮ้องบ่ได้นอน มือคีย์บอร์ดหากะมา เดี๋ยวคุณพี่ก็จะไปร้องเพลง ฟังเอง ฮ้องฟังเอง เออ เด้ เฮาอันทำหน้าที่เป็นผู้สาวถ้าฮับบัตรเชิญพี่น้อง กับคุณพี่ นักฮ้องพร้อมแล้ว เย็นมาแล้วได้ติ
เย็นมาทำแม่
<laughs> ຊົນແກ້ວເລີຍ.
ນັກເລງຄືກັນ ເຮົາກໍເຢັນກິນເອງ. ຊິວ່າແນວໃດ?
<laughs>
ສະບາຍດີພີ່ໆທັງຫຼາຍ.
ເຈ້ ມາຕ້ອນຮັບ ເຮົາກໍເຢັນເບຍຕ້ອນຮັບເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຈະເປັນເຈົ້າພາບຂອງເຮົາ ພີ່ຊາຍຂອງເຮົານະຄະ ບ່າວສົມສະໜຸກພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງຈາກຊື່ເດ້ ສົມສະໜຸກ ສົມມັນ ອະຫຍັງ ສຸກສັນ ສຸກສັນກໍຄືຕາກ້ອງຄຸນພີ່ສຸປານີ ສຸກສັນ ແລ້ວກໍສັນຕິສຸກ ແລ້ວກໍສົມສະໜຸກ ແລ້ວກໍດາວປະສຸກ ພີ່ນ້ອງ ຊື່ກໍໄດ້. ທາງນ້ຳກ້ອນກໍຢູ່ໄກໄກ.
ເຂົາລົງ ເຂົາລາຍລົງນີ້.
ດຽວຖ້າຟັງເອື້ອຍປານີຮ້ອງເພງພີ່ນ້ອງ. ອ້າຍຊາຍເຮົາກໍຊິອັນນັ້ນຄືກັນ ຊິຮ້ອງຄືກັນ. ອັນນີ້ກໍນັກຮ້ອງ ຮ້ອງບໍ່ເປັນແຕ່ໜູນີ້ແຫຼະຄ່ະ. <laughs> ເລີຍຊິຕິດຕາ.
ນັ່ງຢູ່ໝ່ອງໃກ້ໆ ວ່າ
ຖ່າຍວິດີໂອບໍ່? ຊິຖ່າຍຮູບນຳ. ປ້າ ປ້າໜູມະນາວທັງສອງພາກັນຊົນກັນ ປ້າກັບອາ. ມອມປ້າຍພໍ່ລຳວົງ. ແມ່ນຫຍັງແນວກິນນະ? ແຂກນະ ຍັງຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າທັນລະມາ. ພີ່ສະໃພ້ຄົນສວນຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງ ເຈ້. ຄືຊິເລີດແທ້.